ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กกอชี้ปมปริญญาหมอเกศเนี่ยนะครับกฎหมายจัดการยากแต่เป็นปัญหาความน่าเชื่อถือคำถามคือบอกว่านะครับปริญญาของหมอเกศเนี่ยกฎหมายจัดการยากแสดงว่าวันนี้ปริญญาหมอเกศจะเอาไปสมัครงานหรือว่าจะเอาไปเข้างานอะไรหรือว่าเข้าไปอยู่ในการเมืองนะครับเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ทางการเมืองก็ไม่สาไม่สามารถทำอะไรได้สามารถใช้ได้หรือยังไงครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเอ๊ะมันจะเป็นไงแล้วการที่ไปลงกรอกข้อมูลแบบนั้นนะครับการเป็นการให้ข้อมูลเท็จกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่ากับหน่วยงานของรัฐหรือเปล่าก็ยังไงก็ต้องต้องตรวจสอบกันในเรื่องนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างมากผมไม่ได้บอกนะครับว่าหมอเกศผิดหรือไม่ผิดแต่ก็อย่างที่บอกว่าข่าวที่มันเกิดขึ้นแต่ละคนไปร้องเรียนนะครับมีการตั้งคำถามตั้งปัญหาตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าหมอเกศไม่ได้มาสมัครเป็นสวก็คงจะไม่มีใครไปยุ่งแต่เมื่อหมอเกศนะครับมาสมัครเป็นสวแน่นอนครับสวก็เป็นนะครับข้าราชการทางการเมืองนะครับเป็นตำแหน่งนักการเมืองที่ประชาชนนะครับก็ต้องดูความโปร่งใสนะครับแล้วก็ดูในการทำหน้าที่อยู่แล้วทำการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับและนะครับประชาชนก็ต้องจับตาและวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะนะครับเมื่อคุณหมอเกศเองได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งด้วยแล้วก็ต้องมีการจับตาเป็นพิเศษกกกกกอแจงนะครับเคสหมอเกศเนี่ยกฎหมายทำอะไรได้ยากแต่ขาดความน่าเชื่อถือจี้ตรวจสอบนะครับกพนะครับรับรองวุฒินะครับจากกรณีที่แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสวจากกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระซึ่งที่ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกระดับประเทศเดินทางมารายงานตัวพร้อมกับชี้แจงกรณีวุฒิการศึกษาของตนเองโดยยืนยันว่าวุฒิการศึกษาที่ได้มาทั้งหมดเป็นของจริงนะครับจบจริงไม่มีการซื้อขายใบปริญญามหาวิทยาลัยที่จบก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวก่อนหน้านี้ได้ออกมาชี้แจงเพราะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกมาชี้แจงเพราะเกรงว่าจะผิดต่อกฎระเบียบของกกต ซึ่งจริงๆโดนตรวจสอบวุฒินะครับ ตรวจสอบ วุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับอำเภอแล้วและได้ชี้แจงเป็นเอกสารทั้งหมดปริญญาที่ได้จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้นะครับและใบรับรองที่ได้จากกระทรวงการศึกษาของสหรัฐอเมริกาและตัวแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยจริงไม่ใช่ห้องแถวไม่ได้มีการซื้อใบปริญญานั้นเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนายประดิษฐ์วรรณรัตน์ประธานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือกกอ กล่าวว่าการจบปริญญาจากต่างประเทศแล้วใช้คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์นำหน้าไม่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการดังนั้นใครได้ด็อกเตอร์มาจากไหนแล้วจะใช้เป็นคำนำหน้าก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลขณะที่ตำแหน่งทางวิชาการทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับรองศาสตราจารย์นะครับและศาสตราจารย์นะครับ ซึ่งผ่านการพิจารณาของสภามหาวิทยาลัยโดยเฉพาะตำแหน่งศาสตราจารย์เป็นตำแหน่งที่ต้องได้รับการโปรดเกล้าประธานกกอ กล่าวต่อว่านะครับกรณีกลุ่มบุคคลที่จบปริญญาโทปริญญาเอกจะเข้าไปทำงานในประเทศไทยจะต้องได้รับการรับรองวุฒิจากสำนักงานกรมข้าราชการพลเรือนหรือกพซึ่งทางกพจะมีรายชื่อมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่กพรับรองวุฒิอยู่แล้วหากไม่ได้รับการรับรองก็ไม่สามารถทำงานในหน่วยงานราชการได้แต่ก็ยังสามารถไปทำงานบริษัทเอกชนได้ไม่ได้มีปัญหาส่วนตำแหน่งทางวิชาการที่ได้รับรองมาจากต่างประเทศนั้นหากจะนำมาใช้เพื่ออ้างอิงการทำงานในหน่วยงานของราชการไทยต้องผ่านการเทียบจากนะครับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวถ้าอวรับรองตำแหน่งทางวิชาการก็สามารถนำไปใช้อ้างอิงเพื่อเข้าทำงานในหน่วยงานราชการได้ แต่ถ้าอวไม่ได้รับรองนะครับไม่ถือว่าผิดกฎหมายกรณีนี้ไม่เหมือนกับกลุ่มแพทย์ที่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพไม่สามารถแอบอ้างได้แต่ตำแหน่งทางวิชาการไม่ถึงกับขั้นนั้นเพียงแต่ไม่สามารถใช้ในการเข้าทำงานในหน่วยงานราชการได้ไม่ถือว่าผิดกฎหมายซึ่งถือกรณีของหมอเกศกมลทางกฎหมายคงเข้าไปดำเนินการอะไรได้ลำบากแต่ถ้ามีการตรวจสอบในเชิงลึกผู้ตัวผู้ถูกร้องเองจะขาดความน่าเชื่อถือนายประดิษฐ์กล่าวผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีใช้ตำแหน่งนะครับศาสตราจารย์หรือด็อกเตอร์ในการดำรงตำแหน่งสวจะถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่นะครับนายประดิษฐ์กล่าวว่าตรงนี้ต้องไปดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกรณีวุฒิการศึกษาของสวหากมีการร้องเรียนไปที่อวก็ต้องมีการดำเนินการตรวจสอบซึ่งก็ต้องไปดูว่ามหาวิทยาลัยที่ถูกกล่าวอ้างจบออกมาได้รับรองคุณวุฒิจากกพหรือไม่ส่วนกกอจะเข้าไปดำเนินการอะไรได้หรือไม่นั้นในที่ประชุมกกอนัดแรกวันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้ตนจะหารือที่ประชุมเพื่อดูว่าบทบาทของกกอนะครับที่มีอยู่จะสามารถดำเนินการอะไรในเรื่องนี้ได้บ้างอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่บอกว่าเรื่องนี้คงจะยาวอย่างแน่นอนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ